ทักทายตอนเที่ยงค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิพามาตำหน่อไม้ตำหน่อไม้ใส่ซีฟู้ดลวกนะคะ เห็นเขาเจ้ากินอยู่ร้านขายตำบักหุ่งก็เลยอยากนำเพิ่นก็เลยสิลองมาตำเองนะคะ พุ่นละหว่านบักพริกใส่เลยไปค่ะมื้อนี้เต็มกำมือเลย ได้บักพริกแห้งมาเทิงบักพริกแห้งเทิงบักพริกดิบนะคะ ตำลงไปเลย ปรุงรสเลยค่ะ แล้วแต่คนมักอันนี้นะ อันนี้บ่ได้ตายโตนะคะ มื้อนี้เราใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำปลาแดก น้ำปลา คนก่อนค่ะ คนแหน่จักหน่อยก่อน พุ่นนะผงนัวข่อยเครื่องกะวักนะ ของแซ่บใหญ่นะ บีบบักนาวหอมๆลงไปค่ะ มักส้มหลายก็ใส่หลาย คันบ่มักส้มหลายก็จักเครื่องหน่วยก็พอแล้วนะคะ ใส่บักเขือเทศลงไป มะเขือเลนน้อยคือจั่งบ้านเฮามันก็หาซื้อยากนะคะอยู่พี้นะ คันเป็นบ้านเฮาเนี่ยเขาสิใส่มะเขือเลนน้อยเนาะเป็นพวงๆ ภาษาภาคกลางจักเขาเจ้าเอิ้นอิหยังดอก ค่ะ มันก็สิได้ความความเปรี้ยวไปอีกแบบหนึ่งของการตำส้ม ค่ะ ยั่วๆลงไปค่ะ ได้แล้วน้ำปรุงรสมันน่ะนะ คนแหน่จักหน่อยเดี๋ยวก็สิเอาซีฟู้ดลวกลงไปแล้วค่ะ มีหนวดปลาหมึกมื้อนี้ได้หนวดปลาหมึกกับกุ้งมามาลวก ลวกแล้วก็แช่น้ำแข็งไว้นะคะ ให้พักให้เขาสะเด็ดน้ำ แล้วค่อยเอามาลงใส่เครื่องที่เราคลุกไว้หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ ได้หน่อไม้มาจากทางทางหนองบัวลำภูล่ะ บ้านข่อยอะนะ แม่เลาเฮ็ด ก็เอามาต้มแล้วก็หั่นให้มันเรียบร้อยนะคะ นี่คนจั่งซี้นะ ตำยั่วๆได้แล้วจักหน่อย อันนี้บ่มี อ่า เม็ดกระถินโรยเนาะ เราก็กินจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ ของแซ่บคือเก่าอีกแล้ว โอ้ย น้ำลายแตกนะคะ มาเด้อผู้ใดสิกินตำหน่อไม้ใส่ซีฟู้ดแซ่บๆคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เสียดายบ่มีขนมจีนนำมื้อนี้นะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ชมคลิป